สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับ Siam Channel นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับปีพ.ศ. 2539 ซึ่งเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับว่ามีลักษณะพิเศษอย่างไรนะครับปกติแล้วเหรียญรุ่นนี้มี2บล็อกด้วยกันนะครับมีทั้งบล็อกไทยและก็บล็อกอิตาลีนั่นเองนะครับจุดข้อสังเกตที่จะมีความแพงนะฮะซึ่งเป็นเหรียญปกตินั้นมีราคาตั้งแต่100 บาทถึง500 บาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากเพื่อนๆนะครับโปรดดูคลิปไปอย่างช้าๆครับ ทุกท่านครับเรามาสังเกตนะฮะจุดที่มีความแพงและก็ความหายากง่ายนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะบอกแล้วก็แนะนำนะครับในส่วนของเหรียญที่มีราคาซื้อขายแน่นอนนะครับตั้งแต่ราคา100 บาทขึ้นไปนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับเหรียญที่มีราคานั้นอยู่ที่ความยากง่ายนั่นเองนะครับเรามาชมกันนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับของรัชกาลที่9นะครับซึ่งต้องบอกทุกท่านว่ามี2บล็อกด้วยกันแต่วันนี้ผมนำมา2เหรียญนี้นะครับต้องบอกทุกท่านว่าเป็นบล็อกเดียวกันนั่นเองนะครับคือบล็อกไทยนะครับต้องบอกทุกท่านนะครับว่าบล็อกไทยนั้นนะครับมีขบวนการผลิตจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับประมาณ 61,490,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับแต่จุดข้อแตกต่างนั้นนะครับ2เหรียญนี้นะครับที่จะมีราคานั้นเรามาชมกันครับโปรดดูคลิปไปอย่างช้าๆนะครับเอาแบบสบายๆนะครับผมจะทำคลิปให้ละเอียดที่สุดเพื่อทำความเข้าใจถึงความยากง่ายของเหรียญนะครับเรามาชมเหรียญแรกนะครับด้านหลังนั้นก็จะเป็นในส่วนของตราสัญลักษณ์นะครับฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะครับมีคำว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทยและก็10 บาททั้ง2เหรียญเหมือนกันนะครับจุดข้อแตกต่างนั้นนะครับผมต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับท่านสังเกตดูจุดแรกนะครับของเหรียญนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับจุดที่1นะครับด้านหลังนั้นนะครับก็คือตราสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีนั้นนะครับจะห่างจากขอบครับ นี่คือเหรียญปกติทั่วไปนะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะใกล้นะฮะจะชิดกว่าแต่ตัวนี้เหรียญนี้สังเกตดูครับนี่คือเหรียญที่มีความแพงนะครับโปรดดูช้าๆนะครับฟังคำอธิบายด้วยท่านจะได้เหรียญที่มีราคานะครับตัวนี้จะห่างสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับจะห่างกันนะครับหลายคนคงสงสัยคิดว่าสองเหรียญนี้เป็นบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีใช่ไหมครับคลิปนี้ผมจะบอกทุกท่านว่าผมจะไม่มีการตัดต่อนะครับเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจนะครับจากทางช่องของเรานะครับ จุดที่2ครับที่ท่านควรสังเกตนะครับนั่นก็คืองวงช้างครับงวงช้างตัวนี้จะเป็นปกตินะฮะ เหรียญนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญที่2ครับตัวนี้จะเล็กกว่าเดี๋ยวผมให้ท่านชมใกล้ๆนะครับดูช้าๆนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องรีบนะครับเพื่อละเอียดที่สุดนะครับแล้วก็คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่นะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ เห็นไหมมีขนาดใหญ่นะครับโคนงวงนี้จะใหญ่นะฮะ แต่ท่านดูเหรียญที่2ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีขนาดเล็กกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ จะมีขนาดเล็กกว่านะครับที่เป็นงวงของช้างนี่นะครับ แล้วก็จุดที่2ครับที่ท่านควรสังเกตนะครับ ก็คือ ในส่วนของนะครับเลข10นะครับเลข10นั้นจะมีขนาดชิดและก็ห่างกันครับสังเกตดูนะครับเหรียญแรกนะครับที่เป็นเหรียญปกตินะครับขออนุญาตครับ เหรียญแรกที่เป็นปกตินั้นจะมีขนาดห่างเห็นไหมฮะดูด้วยตาเปล่าก็รู้ครับ ตัวที่2นั้นจะชิดครับเห็นไหมครับจะชิดกว่านะครับนี่อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เราสังเกตนะครับแล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดพิเศษจุดไคลแม็กซ์นะครับว่าความยากของเหรียญนั้นอยู่ตรงไหนนะครับท่านสังเกตดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับ ท่านสังเกตดูจุดนี้นะครับจุดที่เป็นว่างเปล่านี่นะครับเรียบๆนี้นะฮะกับตัวนี้นะครับท่านดูดีๆนะครับเหรียญแรกนั้นนะครับขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมครับ เห็นไหมครับไม่มีอะไรนะครับ ส่วนเหรียญที่2ครับ ท่านเห็นไหมครับจะมีรอยหยักครับเห็นไหมครับ อยู่ตรงข้างหลัง ขออภัยครับอยู่ด้านล่างนะฮะตรงกับทอทหารเห็นไหมครับจะมีรอยหยักนะครับ เห็นไหมครับจะมีรอยหยักนะฮะ จะดูสวยงามมากครับต้องบอกว่ารอยหยักตรงนี้นะครับไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับ โอเคครับ นี่คือจุดที่เราดูนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวผมให้ท่านได้ชมกันนะครับผมจะไม่มีการตัดต่อนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจจากทางช่องนะครับว่าเราได้ค้นพบเหรียญแบบนี้จริงๆนะครับ ผมพลิกเลยนะครับขออนุญาตพลิกเลย ด้านหน้านะครับขออนุญาตพลิกเลยนะฮะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับไม่ใช่2บล็อกนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาหลอกเพื่อนๆนะครับ เราเน้นความจริงนะฮะ Siam Channel นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแต่เป็นบล็อกไทยเหมือนกันนะฮะบล็อกไทยดูง่ายๆครับก็คือนี่ฮะขอบจะ ห่างจากจะไม่ชิดกับขอบสีเงินนะครับด้านในนั้นจะไม่ชิดกับขอบสีเงินนะฮะนี่คือบล็อกไทยที่มีกระบวนการผลิตนะครับ61,490,000 เหรียญนะครับต้องบอกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านะครับ จุดที่หายากนั้นนะครับในบล็อกนี้นั้นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ท่านสังเกตดูครับปกติแล้วความห่างจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับจุดที่1นะครับ เห็นไหมครับนี่เหรียญแรกนะครับเหรียญที่2เป็นไงครับตัวนี้จะเป็นห่างขึ้นเห็นไหมฮะ จะแตกต่างนะครับตัวนี้จะมีระยะห่างขึ้นสังเกตดูนะครับนี่คือจุดที่1ครับ จุดที่2นั้นนะครับอยู่ด้านหน้านะครับก็คือคำว่านะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหรียญแรกนั้นจะเป็นปกตินะครับท่านสังเกตดูครับส่วนเหรียญที่2นั้นสังเกตดูครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นยังไงครับ ตัวนี้ขอบตัวนี้จะชิดเลยเห็นไหมครับชิดกันเลยตัวนี้จะห่างนะครับ ตัวนี้จะชิดกันนะครับสังเกตดูนะครับและอีกจุดหนึ่งครับที่ผมอยากให้ ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดไคลแม็กซ์เหมือนกันนะครับที่ดูแล้วผมต้องบอกว่าเหรียญนี้ผมไม่ยอมปล่อยแน่นอนนะครับผมจะเก็บยาวเลยนะครับมาดูตรงนี้ครับ ท่านสังเกตดูนะครับขออภัยนะครับผมขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับกราบขออภัยครูบาอาจารย์ นะครับที่ชมคลิป Siam Channel อยู่นะครับผมต้องกราบแทบเท้านะครับขอประทานอภัยนะครับขออภัยท่านด้วยนะครับผมขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับมาดูตรงหูนี่นะฮะขออนุญาตนะครับ นี่นะฮะนี่คือเหรียญปกตินะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นเนี่ยไม่มีอะไรนะครับเหรียญแรก เหรียญที่สองครับ ท่านสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นสองชั้นครับ เห็นไหมฮะ อยู่ตรงติ่งนะฮะเห็นไหมครับ จะเป็นสองชั้นครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ท่านควรสังเกตนะครับก็คือนะครับ ในส่วนของตรงที่เป็น ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่เราดูตรงนี้นะฮะเรามาดูจุดนี้นะครับที่เป็นปกพระคุยของพระองค์นี้นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ เหรียญที่หนึ่งครับ ไม่มีอะไรนะครับปกติ เหรียญที่สองครับท่านดูนะครับเหรียญที่สองนี่แพงนะครับที่มีราคานะครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับ เป็นขีดดำๆนี้นะครับไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะครับเป็นขีดเหมือนแทงทะลุคอปกเสื้อขออภัยครับคอปกพระคุยของพระองค์ท่านนะครับเข้ามาเห็นไหมครับ เป็นสีดำๆนะครับ เดี๋ยวผมชี้จุดอีกจุดหนึ่งให้ท่านดูนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะจุดนี้ จะมีแทงลงมาทะลุเลยนะครับนี่ก็หายากนะครับแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งครับที่เรานะครับ เห็นกันด้วยตาเปล่านั้นก็คือขอบครับ เห็นไหมครับ เหรียญแรกนั้นจะขอบเล็กนะครับเหรียญที่สองนั้นจะขอบใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้หลายๆคนเรียกกันว่าบล็อกเคลื่อนนะครับซึ่ง ต้องบอกทุกท่านว่าบล็อกที่เคลื่อนนั้นก็อยู่ที่ว่าเคลื่อนออกมาแล้วจะมีความสวยงามเป็นปกติไหมนะครับบางเหรียญนั้นทับไปเลยครับเสียหายไปหมดนะครับ นะฮะแต่เหรียญนี้ผมต้องบอกว่าเคลื่อนแบบยังสวยงามครับยังสวยงามเป็นปกตินะฮะทั้ง2เหรียญนะครับ2เหรียญนี้เป็นบล็อกเดียวกันนะครับหากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดเจอเหรียญแบบนี้ต้องบอกว่ามีราคาอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่ราคา100 บาทจนถึง500 บาทนะครับหรือบางท่านนะฮะชื่นชอบเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนั้นโอกาสที่จะผิดพลาดนั้นได้น้อยมากนะครับหาพบเจอได้น้อยมากนะฮะหากมีพระเศียรเอียงนิดๆหน่อยๆก็เริ่มมีราคาแล้วนะครับถ้ายิ่งเป็นพระเศียรกลับนี่ราคาก็หลักพันขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ ผมบอกราคาไว้นี่คือต่ำๆนะครับ100ถึง500 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนักสะสมหากเจอแบบนี้รีบเก็บเลยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอบพระคุณนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ